คุณผู้ชมครับระยะนี้ยังเป็นช่วงของงานบุญบั้งไฟของทางภาคอีสานอยู่นะครับแต่ว่าล่าสุดที่จังหวัดยโสธรครับมีเหตุบั้งไฟแสนซึ่งมีความยาวมากกว่า 4 เมตรครับลอยไปตกในพื้นที่ของโรงเรียนหลังคาของอาคารเรียนเลยนะครับ2 ครั้งในวันเดียวครับรวมถึงไปตกในบ้านเรือนของประชาชนจนได้รับความเสียหายด้วยครับ
โอ้ไฟลงโรงเรียน ออกมาออกมาออกมาพากันออกมาผู้ใดออกมาได้ โอ้ยเมื่อนี่บนหนาไปเปิดเลย ออกมาออกมา
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ไม่ใช่หมอกครับคุณผู้ชม เป็นควันที่เกิดจากบั้งไฟแสนที่ลอยไปตกในพื้นที่โรงเรียนครับ ซึ่งบั้งไฟแสนเนี่ยครับใช้ท่อขนาด 6 นิ้วยาวถึง 4 เมตร ไปตกใส่หลังคาของอาคารเรียนแล้วก็ทะลุเข้าไปในห้องเรียนแบบนี้ครับคุณผู้ชม ที่บ้านคุยตับเต่าตำบลขุมเงินอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ปรากฏว่าได้รับความเสียหายเลยนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายก็มีรายงานว่าเกิดเหตุบั้งไฟตกอีกครั้งหนึ่งขณะที่ครูประจำชั้นกำลังนั่งทำงานกันอยู่ในห้องเรียนห่างจากจุดบั้งไฟตกเพียงแค่ 1 เมตรแต่เนื่องจากว่าไม่มีนักเรียนเนื่องจากทางโรงเรียนได้ให้นักเรียนกลับก่อนเวลาเลิกเรียนเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยมีบั้งไฟแสนตกมาแล้วครั้งหนึ่งก็เลยให้นักเรียนกลับก็เลยไม่มีนักเรียนได้รับอันตรายครับ
ประมาณ4 โมงค่ะ แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงบั้งไฟค่ะ รู้ตัวอีกทีคือมันตกอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ แล้วก็วิ่งเลยค่ะ แล้วมันก็มีควันออกมาค่ะ
เสียงที่ตกที่เราได้ยินตอนนั้นเป็นเสียงยังไงอาจารย์
มันก็เสียงดังตุ้มครั้งเดียวค่ะ
นักเรียนอยู่ไหม
ไม่ค่ะ ไม่มีนักเรียนค่ะ
ไม่มีนักเรียนมีอาจารย์อยู่ตรงนี้แล้วนักเรียนเลิก
ค่ะอยู่คนเดียว นักเรียนกลับหมดแล้วค่ะตอนนั้น
อ๋อกลับหมดแล้วมีอาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้ประมาณ2 เมตรได้ไหมอาจารย์ เมตรกว่าเนาะเมตรกว่าเนาะ อาจารย์มามันตั้งแต่ทำงานมาเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ ตั้งแต่เกิดมาเป็นคนบ้านนี้ก็ไม่เคยเจอแบบนี้ค่ะเพิ่งจะเจอครั้งแรกค่ะ
อ๋อ
ขณะเดียวกันครับก็ยังมีบั้งไฟแสนไปตกใส่สายไฟฟ้าแรงสูงแล้วก็ไปตกลงข้างบ้านของชาวบ้านอีก2บ้างด้วยกันที่บ้านดอนแก้วตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองยโสธรก็สร้างความตกใจให้แก่ชาวบ้านนะครับแล้วก็ยังส่งผลให้ไฟดับนานหลายชั่วโมงครับ
มานี่เลิกสายไฟทั้งเทิงนี่ไปก็มาลงสายเมี่ยมเข้าบ้าน
อ๋อ
มันก็จังมาเปิดมาพอดีผ่าม่านกั้นไว้
ครับ
ผ่าม่านกั้นไว้อัน กันสาดนะมันก็เลยลงมาใส่กันสาดกันสาดก็ขาดลงมานี่มันก็บึบเสียงดังเสียงดังบึบโลดมันบ่ได้เสียงโวโวเด้
อืม อืม อืม
เห็นแต่ดังบึบลงมาก็เลยแล่นมาเบิ่งเอ้าบั้งไฟตกลงตอนนี้ว่าซั่น
อืม แต่บ่มีคนเป็นหยังเนาะ
บ่ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากการจุดบั้งไฟในงานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี 2568 ของอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งมีการจุดบั้งไฟขึ้นสูงทั้งบั้งไฟล้านบั้งไฟแสนแล้วก็บั้งไฟหมื่นจำนวนกว่า 1,000 บั้งมีการจุดบั้งไฟมาตั้งแต่ช่วง 7 โมงเช้าจนถึงค่ำแล้วก็ฐานจุดบั้งไฟเนี่ยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 4 กิโลเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดต่อกันกับอำเภอเมืองยโสธรครับโดยจะอยู่คนละฝั่งของแม่น้ำชีทำให้บริเวณดังกล่าวเป็นจุดตกของบั้งไฟโดยทุกปีมักจะมีบั้งไฟไปตกภายในหมู่บ้านเป็นประจำเลยครับ